พี่น้องมากินกาแฟนำข่อยค่ะ เดิกละพี่น้องมากินกาแฟรอบเดิกนำข่อย วันแม่มื้อนี้ วันแม่ทุกมื้อละข่อย พ่อกับแม่อยู่ในใจเสมอเอาไว้เหนือหัว ก่อนสินอนก็กราบ กราบ พระพุทธพระธรรม พระสงฆ์กราบพ่อกราบแม่กราบพ่อกราบแม่หรือว่ากราบ พี่น้อง ข่อยก็บ่ได้เข้าป่าเก็บเห็ดแล้วพี่น้องค่าฝนตกพายุเข้า ทั้งใต้ทั้งสวีเดนข่อยเห็ดหลายหลายค่ะ เขาบ่ได้เข้าป่า เห็ดหลายม่วนเห็ดเหลืองนี่ก็สิบานล่ะเห็ดเผิงก็สิบานไวเพราะว่าถูกฝนคัก เป็นหยังข่อยจังบ่ได้เข้าป่าว่าติพี่น้อง ผักในสวนก็บ่ได้เก็บผักก็แก่หมดล่ะ ข่อยเฮ็ดงานซอยสามีข่อย คุณละสามีข่อย อาทิตย์นี้หมู่บ้านข่อยอยู่เขาเจ้ามีงานประจำปี พวกนักร้องพวก ที่เขาเคร่งศาสนานะเขามา เทศกาลดนตรี และ เทศกาลดนตรีก็พวกเคร่งศาสนานะคะ โอ้ยเขาสิว่าจังไดล่ะเขาก็เว้าบ่ถึกให้ข่อยเกาหัวก่อนพี่น้อง โอ้ย ก็มีแขกมาพัก อยู่ อพาร์ตเมนต์อยู่เกสต์เฮาส์เท่าข่อย เต็มอยู่ค่ะ เลยบ่ได้เข้าป่าพี่น้อง มื้ออื่นก็สิไปเฮ็ดงาน8 โมงเช้าฮอด6 โมงแลง ผี อันนี้วันจันทร์หยุดนี่ล่ะเขาว่าอากาศดีนี่ข่อยก็สิไปตักเอาบักแบติ ตักเอาบักแบก่อนมันสิวายบักแบแล้วก็สิตักเอาบักลิงหอนมาจัก เครื่องลิตรเครื่องโล บักบูแบจักโลหนึ่งหรือสอง ก็พอพี่น้องเก็บมาแต่พอกิน ก่อนมันสิหล่นถิ่ม แล้วก็สิเก็บ ก็สิไปหาเก็บเห็ด อันนั้นเห็ดเผิงนะ มาต้มหรือว่ามาขัวใส่ตู้เย็นอีกค่ะ Lasse Är det bra film? Ja, jag pratar på min telefon, min YouTube. Jag kommer till det snart. โอ้ยตาก็บ่เห็นเลยว่า มันขึ้นจักนาทีแล้ว เวลากินข้าวนี่นาทีเดินเร็วๆเด้พี่น้อง อันนั้น เวลากินข้าวนาทีเดินไวๆแล้วก็ เวลานั่งเว้านี่ เดินช้า
Jeg har snakka litt om jul.
ถ้าฝนเป็นฝนตกแบบนี้พี่น้องอีกบ่โดนก็ประมาณ เห็ดพวกเห็ดเผิงก็สิค่อยๆว่ายไปค่ะ เราเห็ดเหลืองนี่ก็ยังสิออกเรื่อยๆอยู่แต่ว่า เห็ดเผิงก็มี ที่เพิ่นเกิด ตามหลังเนาะ ใกล้ๆสต็อกโฮล์มน่ะเพิ่นแล้งเพิ่นเพิ่งเห็ดออก แต่แถวข่อยน่ะออกโดนล่ะ ก็เห็ดต่างๆก็สิออกที่พี่น้องเห็ดพวกเห็ดแตรดำเห็ด คันทะแรนสีดำทรัดคันทะแรนทรัดคันทะแรน พวก เห็ดพวกนี้ก็สิออกแล้วก็เห็ดกอ ออกมาเรื่อยๆล่ะพี่น้อง จ้าออกจนว่าสิ้นเดือนนี่ค่ะ เดือนหน้านี่ก็ยังมีอยู่ค่ะ
Jeg må på.
ข่าวว่าน้ำสิท่วมเด้พี่น้องว่าซั่น ข่าวว่าน้ำสิท่วมแล้วก็ ฝนตกแรงน้ำสิท่วม เพราะว่าทั้งอื่นน้ำท่วมแล้วเด้ทั้งฝั่งนอร์เวย์ทั้งไหนข่าวว่าน้ำท่วมแห้งๆค่ะว่าซั่น ทางสวีเดนนี่ก็ กำลังเจิงนองขึ้นมาล้นตลิ่งขึ้นมาละแถวห้วยข่อยใกล้ๆข่อยอยู่พี่น้อง จักสิเว้าหยังต่อ ก็สิ ได้เวลาอันสมควรล่ะพี่น้อง เว้า เท่านี้ก่อน เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องข่อยเป็นคนเว้าบ่เก่งหรอกพี่น้อง คิดบ่ออกสงสัยเมื่อย ถ้าสั่นก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนมื้ออื่น สิพยายามทำคลิปมาอีกลงอีกพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมรับฟังนำกันเด้อค่ะขอให้มี สุขภาพแข็งแรง คิดหวังปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ สมหวัง ทุกท่านทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ